Flirt or Friendly
Flirt or Friendly
ชมเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตวันนี้แต่งหน้ามาสวยนะหนึ่งสองสาม
Friendly
เขาสังเกตมันเล็กเล็กน้อยไง
เออ กูสังเกตเห็นกูก็เป็นคนทักเหมือนกัน positive ดีนะ
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต บอกฝันดีอยู่ๆก็บอก ไม่นับเพื่อนที่แบบคบกันมาแบบเป็นสิบปีนะหนึ่งสองสาม
Flirt เอ้ยถ้าสมมติว่ามันมีบทสนทนาก่อนหน้าแล้วมันแบบใครกำลังจะไปนอน ไม่รู้จะจบบทสนทนายังไงมันก็
แต่ฉันอะรู้สึกว่ามันจะคนละมวลอะฝันดีอะมันต้องตั้งใจพิมพ์ว่าอ๋ออ่านอค่ะดออีดี
อ๋อ
จับหัวหนึ่งสองสาม
Flirt เอ้ย
ผู้หญิงมันคิดนะคะ
เอกฉันท์มาก
เออจริง
ผู้ชาย
ก็คิดนะจริง
รู้สึกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ต้องแบบรู้สึกอะไรป่ะเวลาผู้ชายมาจับตัวที่ไม่ใช่เพื่อนอะ
พาข้ามถนนแล้วก็แบบจับมือหนึ่งสองสาม
Flirt
ข้ามถนนไม่ได้แบบกลัวมากแบบไม่กล้าข้ามเองแบบ
กูรู้สึกว่าผู้หญิงอะจับมือข้ามกันอะเป็นเรื่องปกติ
ถ้าผู้ชายจับ
ผู้ชายไม่ค่อยทำเออถ้าจับแขนนะไม่คิดอะไรแต่ถ้าจับมือเลยอะ
อ๋อเออเออใช่ใช่นี่ก็ไม่ ใช่ก็คิดเออ
น่าจะ
ร้องเพลงหรือว่าเล่นดนตรีให้เราฟัง
หรือว่าเพลงที่เขาเล่นอาจจะเป็นนักเลงเก่า
หนึ่งสองสาม
Friendly
พี่แค่รู้สึกว่าแบบเขาตั้งใจร้องเพลงหรืออะไรอย่างงี้ให้เราแบบเขาจริงเปล่าแบบความหมายของเพลงนั้นมันสื่อถึงเราหรือเปล่า
อ๋อ
มันเพลงนักเลงเก่า
คือเอออาจจะอยากตีกับกูก็ได้
การร้องเพลงบางทีมันก็ไม่ได้แปลว่าจีบเสมอไป in love มากำลังจีบคนอื่นอยู่มาร้องเพลงรัก
อ๋อ
อ๋อเขาร้องให้เราฟังเหรอ
อ๋อเออ
อ้าวแล้วทำไมมึงมาโซฟีข้างเดียวกันวะ
ไม่ ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นอะอาจจะพูดถึงเพลงอะไรอยู่แล้วก็ร้องขึ้นมาก็เหมือนไม่ใช่ทุกคนที่แชร์เพลงเศร้าแล้วเศร้าอยู่อะ
ใช่
อ่า
เย้ เย้